หนูปัทมาพร้อมยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าวันนี้เกมกับลำปางจะเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็
สามศูนย์
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ไม่แบ่งแต้มให้ชาวบ้านเขาเหรอ
ไม่เอาเราเราต้องได้ก่อน
ใช่เราต้องได้
ใช่ ใช่โอเคบ๊ายบายค่ะลูกขอบคุณค่ะ อ่าวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจเกินร้อยครับ
เกินร้อย
ครับเกินร้อยครับ
อันนี้ครับเนี่ยมั่นใจขนาดไหน
เกินร้อยค่ะ
อันนี้ก็ไข้หัวมั่นใจขนาดไหนครับ
ร้อยห้าสิบเลยครับเต็มร้อยครับผมเต็มร้อย
ทะลุร้อยเลยใช่ไหม
อ่าได้ได้ครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับครับ แฟนลำปางน่ารักมากเลยครับ ได้อ่ะ โอ้ย การก็เป่าให้จุดโทษนะครับ กรรมการเป่าแล้วครับ วิกเตอร์คามาส เย้ ก็ไล่ตีไข่แตกได้แล้วครับ เบอร์สิบเจ็ดยิงลูกแรกในไทยลีกได้แล้วครับ เย้ เย้ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ช่วงท้ายเกมแล้วครับ หมดเวลาแล้วชนะแล้ว เกมวันนี้คิดว่ายังไงเกมวันนี้โอเคไหมลูก
โอเคมากค่ะสะใจดีสะใจ สะใจมากค่ะ
<laughs> ชอบนักเตะคนไหน
ชอบชอบกิมค่ะเบอร์เก้าสิบเก้าค่ะ
อ๋อ
ไปขออะไร